เฮ้ยเพื่อนๆ วันนี้จะไปชวนไปดูร้านเด็ดเนาะชื่อว่า Porsh Dining Bar and Grill ที่อยู่ศรีราชานะ เป็นร้านแบบสไตล์โมเดิร์นมีทั้งโซนเย็น แล้วก็โซน outdoor เนาะบรรยากาศดีมากเหมือนในหนังฝรั่งเลยครับ ถ้าใครมีแฟนก็พาแฟนมาได้นะครับ ร้านบรรยากาศแบบ เหมาะกับดินเนอร์สุดๆเลยครับ จะบอกว่าอาหารนี่คือที่สุดจริงๆนะครับ ที่สั่งมาอันที่กำลังกินอยู่สปาเกตตี้เนาะบวกกับสเต็กเนื้อนุ่มๆ ย่างหอมๆเลยนะครับเลือกได้ตามใจเลยแล้วยังมีอาหารซีฟู้ดอีกหลายแบบนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือเครื่องดื่มเนาะมีตั้งแต่ค็อกเทลม็อกเทลหรือไวน์อย่างเงี้ยครับผมก็เลยสั่งไวน์มาลองชิมเนาะ ก็บรรยากาศนี่คือฟินสุดๆไปเลยนะครับที่สำคัญนะครับราคาก็คุ้มกับคุณภาพมากๆเลยนะครับพนักงานก็น่ารักเนาะดนตรีเบาๆ feel เหมือนกินข้าวบ้านเพื่อนแหละครับแต่หรูหรูมากระดับหนึ่งเลยแหละดูดีเลยล่ะวันหยุดนี้ถ้าใครว่างก็อย่าลืมไปนะครับอยู่แถวศรีราชานะครับ